สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง ยี่สิบสาม Mania วันนี้เราทั้งสองคนแอดมินตู่แอดมินเอก็มาอยู่กับทุกคนเช่นเคยค่ะ ในการ draft นะคะที่จะเกิดขึ้นในช่วงสิ้นเดือนนี้ค่ะ หลายๆสื่อเนี่ยรวมไปถึงแฟนบาสส่วนมากค่ะ และตูนเนี่ยก็เป็นหนึ่งในนั้นด้วย มั่นใจเหลือเกินค่ะ ว่า point guard จากมหาวิทยาลัยโอคลาโฮมาสเตชัน Cade Cunningham เนี่ยจะต้องเป็น draft อันดับหนึ่งอย่างแน่นอนค่ะ และในตอนนี้นะคะ เจ้าของสิทธิ์ draft อันดับหนึ่งเนี่ยก็คือ Detroit Pistons แต่ก็มีข่าวแว่วๆมาเหมือนกันค่ะว่า Detroit Pistons เนี่ยก็พร้อมที่จะฟังข้อเสนอจากทีมไหนก็แล้วแต่ที่ต้องการจะเทรดสิทธิ์ draft อันดับหนึ่งของเขา วันนี้ค่ะ เราก็เลยให้แอดมินเอเนี่ยมาลองคิดแพ็กเกจดูนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆที่ฟังอยู่เนี่ยค่ะ เรามาลองดูว่าเห็นแพ็กเกจของแอดมินเอแล้วเนี่ยถ้าเราเป็น Detroit Pistons เนี่ยเราจะยอมเทรดสิทธิ์ draft อันดับหนึ่งของเราไหม แต่ก่อนที่จะเข้าสู่คอนเทนต์ในวันนี้ค่ะ ขอกำลังใจหน่อยนะคะ ขอไลค์ด้วยค่ะสำหรับใครที่ยังไม่ได้กด sub นะคะ อย่าลืมกด sub ด้วยนะคะ เรามาเริ่มกันที่ดีลแรกเลยค่ะกับ Orlando Magic นะคะ เขาก็จะส่งสิทธิ์ draft รอบแรกอันดับ ห้า แล้วก็อันดับ แปด ค่ะ พร้อมกับชูมาโอกีกีไปให้กับ Detroit Pistons เพื่อแลกกับสิทธิ์ draft อันดับ หนึ่ง แล้วก็เจริลโอคาฟอร์ค่ะ
สำหรับ Orlando Magic เนี่ยนะครับตอนนี้ทีมของพวกเขาเนี่ยอยู่ในกระบวนการสร้างทีมแบบเต็มตัวจริงๆนะครับหลังจากที่พวกเขาเนี่ยเทรดนิโคลาวุสวิชแอรอนกอร์ดอนรวมไปถึงอีวานฟอนเย่ไปครับเพราะว่าทั้ง
อ่าฮะ
สาม คนนี้เนี่ยก็พิสูจน์แล้วนะครับว่าไปได้ไกลที่สุดก็แค่เพลย์ออฟรอบแรกเท่านั้น และไม่ใช่แค่นั้นนะครับทางทีม Orlando Magic เนี่ยยังมีการเปลี่ยนหัวหน้าโค้ชคนใหม่ครับนั่นก็คือจามาลมอสลีย์ครับอดีตผู้ช่วยโค้ชทีเด็ดนะครับของ Dallas Mavericks การที่พวกเขาเนี่ยส่งสิทธิ์ draft อันดับห้า
อือฮึ
ของตัวเองไปเนี่ยครับรวมไปถึงสิทธิ์ draft อันดับ แปด ที่ได้มาจากชิคาโกบูลส์ในการเทรดนิโคลาวูเซวิชไปเนี่ยพร้อมกับเหน็บตัวของชูมาโอกิกีไปให้กับทาง Detroit Pistons เนี่ยก็ถือว่าเขาเต็มที่มากๆแล้วนะครับในการแลกสิทธิ์ draft อันดับหนึ่งเพื่อที่จะเอามาเลือก
อือฮึ
Cade Cunningham เนี่ยแหละครับถ้าเกิดดีลนี้เกิดขึ้นจริงๆเนี่ยเพื่อนๆมองย้อนกลับไปในปี เก้าสิบสาม นะครับ Orlando Magic เนี่ยเคย draft point guard คนหนึ่งครับที่เรียกว่าเป็นตำนานก็ว่าได้นะครับในยุค ไนน์ตี้ นั่นคือเพนนีฮาร์ดเวย์ Cade Cunningham เนี่ยรูปร่างก็พอกัน
ค่ะ
ศักยภาพในการเล่นพรสวรรค์ในการเล่นเนี่ยไม่ได้น้อยหน้าเพนนีฮาร์ดเวย์เลยที่สำคัญเขามีภาวะความเป็นผู้นำเขามีการเล่นเกมรับที่ดีกว่าเพนนีฮาร์ดเวย์ก็ว่าได้นะครับนี่คือสิ่งที่ทาง
อือฮึ
Orlando Magic เนี่ยเขามองถ้าสมมุติว่าเอา Cade Cunningham มาจริงๆเนี่ยเขาสามารถเล่นร่วมกับโคแอนโทนีก็ได้เล่นร่วมกับ อาร์ เจ แฮมตันก็ได้ไหนยังจะมีโจนาธานไอแซคนะครับรวมไปถึงมาเคลฟอลด้วยกลับมาเต็มๆเลยในฤดูกาลถัดไปนี้เนี่ย
อือฮึ ค่ะ
นั่นหมายความว่าจามาลมอสลีย์เนี่ยจะมีผู้เล่นอนาคตไกลๆนะครับเต็มทีมเลยเอามาบ่มเพาะครับสร้างทีมต่อไปเรื่อยๆสำหรับ
อืม
Orlando Magic ในจุดนี้ครับหันไปมองในส่วนของ Detroit Pistons ครับถ้าเกิดเขารับดีลนี้เนี่ยนั่นหมายความว่าทางทีมเนี่ยมองว่าคิลเลียนเฮครับอดีต
ค่ะ
draft อันดับเจ็ด
อือฮึ
ปีที่ผ่านมาเนี่ยแม้ว่าเจออาการบาดเจ็บเนี่ยแต่เขาก็เชื่อมั่นว่าคิลเลียนเฮเนี่ยเพียงพอแล้วเขาก็อาจจะเอาสิทธิ์ draft ที่ได้มาจาก
ค่ะ
Orlando Magic สองสิทธิ์เนี่ยอันดับ ห้า กับอันดับ แปดเนี่ย อาจจะไปหาปีกสายบุกก็เป็นได้ครับอย่างโจนาธานคูมิงกาหรือจะเป็นสกอตตี้บาร์นแบบนี้ครับรวมถึงถ้าเกิดจะเป็นการ์ดเนี่ยถ้าเกิดโชคดีหน่อยนะครับเป็นจาเรนซักเนี่ยหลุดมาอยู่ในอันดับ
อืม
ห้า ขึ้นมาเนี่ยแล้วเขาได้จาเรนซักเข้ามาเนี่ยโอ้โหถือว่าโชคดีมากๆเลยนะครับแต่หากไม่ได้จริงๆครับก็ยังมีหลายคนครับไม่ว่าจะเป็นอย่างเจมส์บุ๊กไนท์เนี่ยเราก็เคยทำมาให้ทุกคนดูแล้วคีออนจอห์นสันแบบนี้เนี่ยแต่ละคนเนี่ยถือว่าเป็นผู้เล่นที่พรสวรรค์สูงๆทั้งนั้นเลยนะครับอยู่ในอันดับ
ค่ะ
หนึ่งถึงแปด เนี่ยถือว่าใช้ได้แน่นอน Detroit Pistons เนี่ยสามารถสร้างทีมต่อไปได้ยาวๆเลยครับน่าสนใจมากๆครับสำหรับดีลนี้
เราไปต่อกันที่ดีลที่มีกระแสข่าวมานานนะคะ นั่นก็คือ โอ เค ซี Thunder ค่ะ เขาพร้อมที่จะเสนอสิทธิ์ draft อันดับ หก พร้อมกับเชกิลเจสอเล็กซานเดอร์ให้ทาง Detroit Pistons ค่ะ เพื่อขยับสิทธิ์ draft ของตัวเองมาเป็นอันดับหนึ่งเป็นยังไงบ้างคะดีลนี้
สำหรับดีลนี้เนี่ยนะถ้าเกิดเกิดขึ้นจริงๆเนี่ยนั่นหมายความว่าทาง โอ เค ซี Thunder เนี่ยเขามองว่า Cade Cunningham เนี่ยน่าจะเหมาะในกระบวนการสร้างทีม
ค่ะ
และก็สร้างผู้เล่นรอบๆตัวของ Cade Cunningham เนี่ยทำให้พวกเขาเนี่ยสามารถกลับมาพังงาดใน เอ็น บี เอ ได้ไวกว่าเชกิลเจสอเล็กซานเดอร์ครับไม่ใช่ว่าเชกิลเจสอเล็กซานเดอร์ไม่เก่งนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยทีมตั้งใจจะให้เชกิลเจสอเล็กซานเดอร์เนี่ยเป็นแกนหลักในการสร้างทีมคนหนึ่งเลยแต่พอมันมีทางเลือกแบบนี้เข้ามาครับเป็น
อ่าฮะ
Cade Cunningham เนี่ยเขาก็มองว่าเออถ้าเกิดจะสร้างทีมรอบๆตัวเชกิลเจสเนี่ยเออเรามาลองสร้างทีมรอบๆตัว
ค่ะ
Cade Cunningham เนี่ยอาจจะดีกว่าก็เป็นไปได้นี่คือก้าวแรกในการสร้างทีมแบบจริงจังเลยนะครับอย่าลืมนะครับว่าพวกเขาเนี่ยมีทั้งสิทธิ์ draft รอบแรกสิทธิ์ draft รอบสองสิทธิ์การสลับการ draft อีกร่วมสองโหลเนี่ยครับที่พวกเราเคยพูดครั้งแล้วครั้งเล่าเนี่ย
พร้อมเปย์อะ
นี่ นี่คือ โอ เค ซี Thunder เลยครับหันไปมองทางส่วน Detroit Pistons ครับก็ยังคล้ายๆเหมือนเดิมนะครับทีมของพวกเขายังพอใจกับคิลเลียนเฮย์และก็มั่นใจว่าคิลเลียนเฮย์เนี่ยน่าจะทำผลงานได้ค่อนข้างโอเคเขาก็จะใช้งานคิลเลียนเฮย์เนี่ยแหละครับร่วมกับเชกิลเจสอเล็กซานเดอร์แล้วก็ไปเอาสิทธิ์
อ่าฮะ อืม ค่ะ
draft อันดับ หก ที่ได้มาเนี่ยไปเลือกผู้เล่นที่ดูแล้วเนี่ยน่าจะเข้ากับทีมน่าจะเข้ากับสองคนนี้ได้สร้างทีมต่อไปเรื่อยๆนี่ก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจเพื่อนๆอย่าลืมนะครับว่า Detroit Pistons เนี่ยเขายังมีผู้เล่นอย่างซาดิกเบย์ครับหรือจะเป็นไอเซสจวตเนี่ยทั้งสองคนนี้เนี่ยก็ค่อยๆเติบโตขึ้นมาพร้อมๆกันกลุ่มคนเหล่านี้เนี่ยจะเป็นกลุ่มคนที่อายุใกล้ๆกันหมดเลยถ้าเกิดสร้างทีมต่อไปเรื่อยๆอยู่ด้วยกันไปนานๆเล่นไปยาวๆเนี่ยทั้งหมดทั้งปวงนี้
ค่ะ อืม อือ
Detroit Pistons ก็น่าจะกลับมาได้เช่นเดียวกันครับ
เราไปต่อกันที่ดีลต่อไปค่ะ นี่ก็น่าสนใจนะคะ นั่นก็คือ Cleveland Cavaliers ค่ะ เขาก็จะเสนอสิทธิ์ draft อันดับ สาม ของเขาเนี่ยค่ะ พร้อมกับ Darius Garland เพื่อแลกกับสิทธิ์ draft อันดับ หนึ่ง กับ Jahlil Okafor ค่ะ
สำหรับดีลนี้นะครับอย่างที่แอดมินตูนพูดเป๊ะเลยครับเป็นดีลที่น่าสนใจมากๆหันมามองในส่วนของ Detroit Pistons กันก่อนนะครับผู้เล่นที่เขาได้มาจากการสลับการ
ค่ะ
draft ครั้งนี้นะครับนั่นคือ Darius Garland ถ้าเกิดทีมต้องการเอา Collin Sexton นะครับมองว่าคนไหนเหมาะสมกว่ากันเนี่ยเขาน่าจะเจรจากับ
ค่ะ
Cleveland Cavaliers ได้หมดเลยครับว่าจะเอาหนึ่งในสองคนนี้เนี่ยจะเอาใคร Cleveland Cavaliers ก็พร้อมที่จะให้แน่นอนเพราะว่าผู้เล่นทั้งสองคนนี้นะครับถือว่าเป็นผู้เล่นอายุน้อยที่มีอนาคตครับสามารถเอามาพัฒนาได้แน่นอนเอามาเล่นร่วมกับ Killian Hayes สบายๆเลยครับในส่วนของสิทธิ์ draft อันดับสามอย่างที่เคยบอกเพื่อนๆในวิดีโอ Top สิบ Draft เนี่ยครับว่าสี่อันดับแรกของการ draft ครั้งนี้เนี่ยถือว่าเป็นยอดผู้เล่นทั้งนั้นเลยครับ Cade Cunningham จาเรนกรีน เอเวนมอบรีนะครับรวมไปถึงจาเรนซัก สี่ คนนี้เนี่ยใครก็ได้ครับถือว่ามีพรสวรรค์สูงทั้งนั้นเลย
ค่ะ
เอาเข้ามาร่วมทีมเอาเข้ามาพัฒนาต่อไปเรื่อยๆเนี่ยเติบโตพร้อมๆกันไปอย่างที่เคยบอกก่อนหน้านี้นะครับทีมของ
อือฮึ
Detroit Pistons ก็ถือว่าเป็นทีมพลังหนุ่มที่น่าสนุกมากๆครับหันมามองในส่วนของ Cleveland Cavaliers กันต่อครับในส่วนของ Cleveland Cavaliers ถ้าเกิดดีลนี้เกิดขึ้นจริงๆเนี่ยนั่นหมายความว่าทีมของพวกเขาเนี่ยมีโอกาสเลือกสิทธิ์
อือฮึ อือฮึ
draft อันดับหนึ่งอีกครั้งหนึ่งครับที่จะเข้ามาเปลี่ยนแปลงตำนานของทีม Cleveland Cavaliers ก็เป็นไปได้ ผู้เล่นที่จะเข้ามาสร้างตำนานเปลี่ยนแปลงตำนานของ
อืม
Cleveland Cavaliers คล้ายๆกับตอนสมัยของ LeBron James ทั้งสองคนนี้เนี่ยสูงหกฟุตแปดรูปร่างนี่คือ perfect มากๆสำหรับการเล่นบาส
ค่ะ
ไอ คิว ในการเล่นของ Cade Cunningham นี่คือสุดยอด
อืม
พรสวรรค์ในการส่งสร้าง play ให้กับเพื่อนภาวะความเป็นผู้นำการสร้างจังหวะการทำแต้มของตัวเองการยิง สอง ยิง สาม คะแนนดีกว่าเลบรอนเจมส์สมัยที่เข้ามาใหม่ๆด้วยซ้ำไป นี่คือ Cade Cunningham ครับถ้าเกิดได้มาจริงๆเนี่ย Cleveland Cavaliers เนี่ยมีโอกาสกลับขึ้นมาพังงาดใน เอ็น บี เอ อีกครั้งหนึ่งก็เป็นไปได้นะครับสไตล์การเล่นแบบ Cade Cunningham เนี่ยเข้ามาปุ๊บเนี่ยสามารถเล่นกับใครก็ได้ครับเพราะว่าผู้เล่นแบบนี้เนี่ยสร้าง play ให้กับเพื่อนก็ได้ทำเองก็ได้เล่นง่ายแน่นอนครับ เท่านั้นยังไม่พอพวกเขายังมีจาริลโอคาฟอร์อีกหนึ่งคนนะครับ จาริลโอคาฟอร์นี่คืออดีต draft อันดับสามนะครับ แม้ว่าภาพรวมทั้งหมดเนี่ยการเล่นของเขาเนี่ยอาจจะยังไม่สมกับเป็น draft อันดับ สาม ก็ตาม แต่ในฐานะตัวสำรองครับวัย ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ปีแบบนี้เนี่ยก็ถือว่ามีค่าให้กับ Cleveland Cavaliers สบายๆครับ
เราไปต่อกันที่ดีลต่อไปเลยค่ะสำหรับ Golden State Warriors พวกเขาก็จะนำเสนอเจมส์ไวส์แมนพร้อมกับสิทธิ์ draft อันดับ เจ็ด แล้วก็อันดับที่ สิบสี่ ค่ะ รวมไปถึงสิทธิ์ draft รอบแรกในปี สองพันยี่สิบสอง เพื่อแลกกับสิทธิ์ draft อันดับ หนึ่ง ค่ะ แล้วก็เจริลโอคาฟอร์เป็นยังไงคะดีลนี้
สำหรับดีลนี้นะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งดีลครับที่น่าสนใจมากๆ แต่เป็นดีลที่คิดหนักจริงๆครับสำหรับ Detroit Pistons เพราะว่านั่นหมายความว่าทีมของพวกเขาเนี่ยหมดสิทธิ์ที่จะเลือก สี่ draft อันดับแรกที่บอกว่าพรสวรรค์สูงๆ
อ่าฮะ
ทั้งนั้นเลยนะครับมันจะเป็น Cade Cunningham เจเรนกรีน อีแวนโมบรีหรือจะเป็นเจเรนซักก็ตามเนี่ยสี่คนนี้นี่คือ
ค่ะ
top four จริงๆ แต่การที่พวกเขาได้เจมส์ไวส์แมนครับอดีต draft อันดับ
อืม
สอง ที่มีศักยภาพในการเล่น มีศักยภาพในการพัฒนาต่อไปอีกยาวๆเลย รวมถึงสิทธิ์ draft อันดับ เจ็ด อันดับที่ สิบสี่ และก็สิทธิ์ draft ในอนาคตอีกเนี่ยมันก็หอมหวนนะครับเหมือนแบบรักพี่เสียดายน้องจริงๆสำหรับ Detroit Pistons อยากจะถามเพื่อนๆเหมือนกันว่าถ้าเกิดสมมุติเป็นดีลแบบนี้เข้ามาเนี่ยถ้าเกิดเพื่อนๆเป็นผู้บริหารของ
ค่ะ อืม
Detroit Pistons เนี่ยจะเอายังไง เพราะว่าคิดหนักเหมือนกันครับตัดสินใจไม่ถูกเลย
นั่นน่ะสิคะ
แต่ในฝั่งของ Golden State Warrior ครับ ส่วนตัวแอดมินคิดว่านะครับ การที่พวกเขาได้สิทธิ์ draft อันดับหนึ่งมาเนี่ย
ค่ะ
แล้วเลือก Cade Cunningham ก็ตามเนี่ย ก็ไม่น่าจะทำให้ทีมของพวกเขาเนี่ยไปสู่แชมป์ได้
อือฮะ
ดังนั้นก็มีอีกมุมมองครับ อยากจะเสนอเพื่อนๆแบบนี้ ถ้าสมมุติว่า Golden State Warrior เนี่ยได้สิทธิ์ draft อันดับหนึ่งมาจริงๆเนี่ยและเขาแปลงต่อไปครับเอาไปเทรดต่อครับเอาไปแลกเอาผู้เล่นระดับ
อืม
star all-star เข้ามาเพื่อที่จะเสริมให้กับ Big Three ทั้ง สาม คนที่อย่างที่เคยบอกทีม Golden State Warrior ในจุดนี้เนี่ยผู้เล่นทั้งสาม Big Three ทั้ง สาม คนของเขาเนี่ยไม่ได้อยู่ในเวลาที่จะมาสร้างทีมใหม่แล้วครับ ถ้าเกิดเขาสามารถนะครับเอาสิทธิ์ draft ที่ว่านี้เนี่ยพ่วงกับนักกีฬาอีกสักคนในทีมนึงจะเป็นใครก็ว่ากันไปเนี่ยนะครับเพื่อจะไปเอาอย่างแบรดลีย์บิลเข้ามาแบบนี้เนี่ย
อือฮึ อืมนั่นสิ
นี่ก็น่าสนใจน่าจะทำให้พวกเขาเนี่ยมีโอกาสคว้าแชมป์ในปี สอง ปีนี้ก็เป็นไปได้นะครับ ตอนนี้มีกระแสข่าวเพิ่มเข้ามานะครับว่า
ค่ะ
Golden State Warrior เนี่ยมองมองว่าจะสนใจ Pascal Siakam ถ้าเกิดเป็นแบบนั้นจริงๆ เอาเข้ามาจริงๆเนี่ยส่วนตัวแอดมินก็มองว่า Pascal Siakam เนี่ย
อือฮึ
ก็ไม่น่าจะทำให้ทีม Golden State Warriors เป็นแชมป์ได้ครับ ดังนั้นเรามาติดตามชมครับว่า
ค่ะ
Golden State Warriors จะเอายังไง ถ้าสุดท้ายแล้วเนี่ยเขาตัดสินใจที่จะเก็บสิทธิ์ draft ที่จะแลกแบบนี้เนี่ยแล้วก็เลือก
อืม
Cade Cunningham เข้ามานั่นหมายความว่าทีมของพวกเขามั่นใจนะครับว่า Cade Cunningham เข้ามาปุ๊บเนี่ยจะสามารถส่งเสริมให้ Big Three พวกเขาเนี่ยมีโอกาสคว้าแชมป์ได้ในปีสอง
ค่ะ
ปีนี้เช่นเดียวกัน แต่ถ้าเกิดแอดมินเป็นผู้บริหารทีมของ Golden State Warriors จริงๆเนี่ยถ้าเกิดได้สิทธิ์ draft แบบนี้มาจริงๆเนี่ยจะพยายามทุกวิถีทางเลยครับที่จะเอาผู้เล่นระดับ All Star Superstar อย่าง Bradley Beal แบบนี้เนี่ยเอามาให้จงได้เลยครับเอาแบบเทพๆเข้ามาปุ๊บเนี่ยทำให้ Golden State Warrior เนี่ยมีโอกาสคว้าแชมป์เลยดีกว่า แบบนี้เนี่ยแหละครับสำหรับ Golden State Warrior ณเวลานี้นะครับ
อืม ค่ะ เราไปต่อกันที่ดีลสุดท้ายที่อาจจะเกิดขึ้นได้นะคะ นั่นก็คือ Houston Rockets ค่ะ เอาสิทธิ์ draft อันดับ สอง แล้วก็อันดับที่ ยี่สิบสี่ รวมไปถึงสิทธิ์ draft รอบแรกปี สองพันยี่สิบสอง ที่ได้มาจาก Detroit Pistons นี่แหละค่ะ ส่งกลับคืนไปเพื่อแลกกับสิทธิ์ draft อันดับ หนึ่ง กับสิทธิ์ draft รอบ สอง อันดับที่ สามสิบเจ็ด เป็นยังไงบ้างคะดีลนี้
ดีลนี้เนี่ยมีโอกาสนะครับที่จะเกิดขึ้นได้จริงๆ
ค่ะ
แต่ในจุดนี้เนี่ยทาง Houston Rockets เนี่ยต้องมั่นใจนะครับว่า Cade Cunningham เนี่ยคือผู้เล่นที่จะเข้ามาเปลี่ยนแปลงอนาคตของทีม
อืม
Houston Rockets ได้จริงๆ ไม่ใช่เจเรนกรีนอย่างที่พวกเราเคยทำวิดีโอก่อนหน้านี้เนี่ยนะว่าเจเรนกรีนเนี่ยคือผู้เล่นที่จะเข้ามาทดแทนการขาดหายไปจากเจมส์ฮาร์เดนได้แบบเต็มตัวมากๆเลยเพราะว่าเจเรนกรีนเนี่ยถือว่าเป็นผู้เล่นที่มีศักยภาพในการทำแต้มจริงๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการข้ามการยิงสามคะแนนและเท่านั้นยังไม่พอนะครับ
อือฮึ
Houston Rockets เนี่ยต้องมั่นใจนะครับว่าทาง Detroit Pistons เนี่ยจะต้องเลือก Cade Cunningham
ค่ะ
ไม่ใช่ว่า Detroit Pistons เนี่ยตั้งใจจะเลือกเจเรนกรีนอยู่แล้ว ถ้าเกิดเป็นอย่างนั้นเนี่ยนั่นหมายความว่าสิทธิ์
อือฮึ
draft ที่พวกเขาเทรดไปเนี่ยเสียหายเลย เพราะว่าจริงๆแล้ว Detroit Pistons ก็ตั้งใจจะเลือกเจเรนกรีนอยู่แล้ว
ค่ะ อืม
ยิ่งไปเทรดแบบนี้ยิ่งได้สิทธิ์ draft เข้ามาอีกสบายๆเลยครับ
อืม
ดังนั้นครับเรามาติดตามชมกันว่าถ้าสมมติว่า Cade Cunningham เนี่ยเขาเข้ามาอยู่กับ Houston Rockets จริงๆเนี่ยเขาเกิดที่เมืองแอรินตันนะครับใกล้ๆกับดัลลัส
ค่ะ อืม
ดัลลัสนี่ก็อยู่ในรัฐเท็กซัสเหมือนกัน คล้ายๆกับเลบรอนเจมส์ครับที่เกิดที่เมืองแอกรอนครับอยู่ในรัฐโอไฮโอเช่นเดียวกับเมืองคลิฟแลนด์เขามาทำให้เมืองคลิฟแลนด์เนี่ยคว้าแชมป์ได้
ใช่ค่ะ
เรามาติดตามชมกันดีกว่าครับว่า Texas born คนนี้เนี่ยเขาจะทำให้ Houston Rockets เนี่ยคว้าแชมป์ได้อีกครั้งหนึ่งหรือเปล่า ถ้าสุดท้ายแล้ว Houston Rockets สามารถเลือก Cade Cunningham ได้ ในจุดนี้เนี่ยถือว่าน่าสนใจมากๆครับในส่วนของ Detroit Pistons ครับในการที่เขาขยับลงมาเป็นอันดับสองเนี่ยก็อย่างที่เคยบอกเพื่อนๆนะครับว่า สี่ อันดับแรกในปีนี้เนี่ยยังไงก็top top ทั้งนั้นเลย เขาเอาเจเรนกรีนเข้าไปก็ได้ครับ
ค่ะ
นี่คือการทำแต้มชั้นยอดเลยมาเล่นร่วมกับคิลเลียนเฮสเนี่ยก็จ่ายให้สบายๆเลยครับคิลเลียนเฮสเนี่ยจ่ายเพลินเลยเจเรนกรีนก็ทำแต้มเพลินเหมือนกันนี่คือจุดที่น่าสนใจมากๆ
อือฮึ
หรือจะเป็นอีแวนมอบรีแบบนี้ก็ได้นะครับ เจเรนซักก็ได้ เรียกว่า Detroit Pistons เนี่ยมีโอกาสมากมายเลยครับ
อืม
ต่อให้เป็นอันดับ สอง ก็ตาม แต่สิ่งที่พวกเขาได้เพิ่มเข้ามาเนี่ยครับสิทธิ์ draft รอบแรกอันดับที่ ยี่สิบสี่ หรือจะเป็นสิทธิ์ draft รอบแรกปี
ค่ะ
สองพันยี่สิบสอง ของตัวเองเนี่ยได้กลับมาด้วยเลยครับ นี่คือจุดที่ได้ประโยชน์มากๆของ Detroit Pistons เรามาติดตามชมกันดีกว่าครับว่าข้อเสนอเหล่านี้เนี่ยจะมีอันไหนไหมที่เกิดขึ้นจริงๆ เรามาติดตามชมกันครับในการ draft ที่จะถึงนี้ครับ
เหล่านี้ค่ะก็คือบรรดาทีมที่มีโอกาสที่จะขยับสิทธิ์ draft ของตัวเองขึ้นมาเป็นสิทธิ์ draft อันดับหนึ่งแล้วเพื่อนๆล่ะคะว่าอย่างไรคะถ้าตอนนี้ค่ะเพื่อนๆสวมวิญญาณผู้บริหารของ Detroit Pistons เพื่อนๆจะเทรดกับทีมไหนดีคะคอมเมนต์มาคุยกับพวกเราทั้งสองคนที่คอมเมนต์ด้านล่างเลยนะคะท้ายสุดนี้ขอกำลังใจด้วยนะจ๊ะอย่าลืมกด subscribe ที่โลโก้ ยี่สิบสาม Mania ตรงกลางนี่เลยค่ะเพราะ เอ็น บี เอ คือ จี เอ็น เอ ของพวกเรา ยี่สิบสาม Mania วันนี้พวกเราทั้งสองคนขอบคุณทุกคนมากนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ